สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านครับ เช้านี้อยู่กับการแนะนำนะครับ tweeter นะครับ เป็น tweeter จานหรือ tweeter สี่นิ้วนั่นเองนะครับ ตัวทั่วไปที่เราใส่นะครับ ในชุดโปรโมชั่นก็จะเป็น tweeter แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ลักษณะของตัว tweeter นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ฮะ หน้ายกแบบนี้นะครับ อันนี้ก็หน้ายกเหมือนกันนะครับ แต่แตกต่างกันยังไงมาดูกันครับ อันนี้เป็น วาย เอส เค นะครับ เป็น tweeter รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สี่นิ้วจาก วาย เอส เค นะครับ ดูลักษณะนะฮะ อันนี้เป็น Voice Titanium ฮะ เห็น Voice ไหมฮะ สีน้ำเงินแบบนี้ฮะ นี่ฮะ สังเกตดูนะฮะ แบบนี้ สีน้ำเงินนะครับ วาย เอส เค เห็นความกว้าง นี่ฮะ ไหมฮะ แบบนี้ฮะ เสียงที่ไปก็จะกว้างออกไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะแคบหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็น tweeter ราคาประหยัดนะครับ แบบนี้ฮะ เป็น Voice ทั่วไปนะฮะ แต่อันนี้จะเป็น Voice Titanium นะครับ มีประกันหนึ่งปีนะฮะ ภายใต้แบรนด์ วาย เอส เค นะครับ เป็นหน้าเงินเหมือนกันนะครับ หน้าเงินเหมือนกัน มีโลโก้ วาย เอส เค ถ้าเป็นแบรนด์ วาย เอส เค นะครับ อันนี้จะ no logo นะฮะ สังเกตดูความโตนะฮะ สำหรับด้านหน้านะครับ นี่ฮะ ความสวยนะฮะ ยกคนละแบบนะครับ อันนี้ slope นะฮะ อันนี้ไม่ slope นะฮะ อันนี้ความกว้างของเสียงนี่ไปไกลมากเลยนะครับ และ Voice Titanium ให้เสียงที่ดีกว่านะครับ สติ๊กเกอร์ด้านหลังนะครับ แปะติดตัวแม่เหล็กไปเลยนะครับ แบบนี้ฮะ มีซีกั้นเหมือนกันนะครับ เนี่ย งานสวยนะครับ แบบนี้ฮะ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ติดตั้งในชุดโปรโมชั่นหรือจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จาก วาย เอส เค นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ inbox สอบถามเพิ่มเติมทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ ตัวนี้สวยมากๆ เสียงดีผม test แล้วนะครับ โอเคเลยนะฮะ ใครที่ต้องการอัปเกรดระบบเสียงเปลี่ยนชุดเดิมออกนะครับ เพิ่มเติมนะครับ หนาเทิร์นให้นะครับ คนไหนติดตั้งชุดนี้ไปแล้วนะฮะ อยากได้เสียงดีๆแบบนี้ฮะ เพิ่มเงินนิดหน่อยก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ทักกันเข้ามาได้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ